ประวัติความเป็นมา ตำบลดีหลวง ตำบลดีหลวง เป็นตำบลหนึ่งในจำนวน 11 ตำบลของอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ระยะห่างจากอำเภอสทิงพระประมาณ 12 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดสงขลาประมาณ 66 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 9.9 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 6,187 ไร่ มีหมู่บ้านทั้งหมด 8 หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ 1 บ้านเลียบ หมู่ที่ 2 บ้านดีหลวง หมู่ที่ 3 บ้านชะลอน หมู่ที่ 4 บ้านชายทะเล หมู่ที่ 5 บ้านพังไซ หมู่ที่ 6 บ้านชะแม หมู่ที่ 7 บ้านบ่อใหม่ และหมู่ที่ 8 บ้านพังไม้ไผ่ มีครัวเรือนอาศัยอยู่จริง 852 ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้น 2,595 คน ประชากรชาย 1,204 คน ประชากรหญิง 1,391 คน สภาพโดยทั่วไป พื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม เหมาะสำหรับการทำเกษตร ทำไร่ ทำนา ไร่นาสวนผสม และพื้นที่บางส่วนติดทะเลอ่าวไทย จึงมีการประกอบอาชีพทำการประมงพื้นบ้าน มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือ จดตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ทิศใต้ จดตำบลสนามชัย อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ทิศตะวันออก จดอ่าวไทย และทิศตะวันตก จดตำบลคลองลี อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ครัวเรือนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ทำไร่นาสวนผสม และบางส่วนทำการประมง ผลิตภัณฑ์ที่สำคัญจากการเกษตร คือน้ำตาลโตนด ลูกตาลสด น้ำส้มตาลโตนด น้ำตาลแว่น ประชาชนมีรายได้เฉลี่ย 61,160 บาทต่อคนต่อปี รายจ่ายเฉลี่ย 24,362 บาทต่อคนต่อปี มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับความเชื่อความศรัทธากับหลวงปู่ทวด คือวัดต้นเลียบและวัดดีหลวง วัดต้นเลียบตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา มีต้นเลียบขนาดใหญ่อายุประมาณ 500 ปี ต้นเลียบต้นนี้มีความสัมพันธ์กับคนในชุมชนอย่างมาก ในด้านคติความเชื่อว่าเป็นสถานที่ฝังรกของหลวงปู่ทวด ดังได้ปรากฏเป็นหลักฐานเมื่อประมาณ 400 ปีที่ผ่านมา มีครอบครัวยากจนคู่หนึ่งมีนามว่านายหูและนางจัน เป็นทาสในเรือนของเศรษฐีปาน ได้ให้กำเนิดบุตรชายเมื่อวันศุกร์เดือน 4 ปีมะโรง ช่วงประมาณปีพุทธศักราช 2123 หลังจากนั้นนายหูก็ได้นำรกของลูกชายมาฝังไว้ที่โคนต้นเลียบ วัดดีหลวงตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา วัดดีหลวงเต็มไปด้วยองค์เจดีย์ที่รายล้อมอุโบสถ รวมถึงพุทธศิลป์เชิงช่างหลายๆแขนง ที่ผสมกลมกลืนอยู่ในงานศิลปะเชิงสถาปัตยกรรมของวัดดีหลวงมากมาย โดยเฉพาะตัวอุโบสถ สันนิษฐานว่าเมื่อก่อนอุโบสถไม่มีผนัง คือเป็นอุโบสถโล่งๆ มีหลังคา ไม่มีผนัง การสร้างพระพุทธรูปจะสร้างให้มีซุ้มเรือนแก้ว เพราะบังลม แดด ฝน ให้พระพุทธรูป ประกอบกับอุโบสถหลังนี้เป็นสถานที่ให้การบรรพชาของหลวงปู่ทวด คือจุดที่ครองผ้าผืนแรกของหลวงปู่ทวด และหลวงปู่ทวดได้เรียนในสำนักนี้
ในเรื่องของการเชื่อมโยงกับเรื่องราวของสมเด็จเจ้าประโคะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งคนในชุมชนนี้ก็ให้ความเคารพให้ความศรัทธา และก็ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ยืนยันไว้ว่าบริเวณแถบนี้คือแผ่นดินถิ่นเกิดของหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ จึงได้มีการสืบค้นประกอบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่ จนได้นำมาสู่การท่องเที่ยวตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวด ไหว้พระเก่าเล่าอดีตสร้างบุญเสริมบารมีตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวดกับ 5 สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มงคลสิ่งดีงามต่างๆก็เกิดขึ้นเกิดเป็นอาชีพและเกิดเป็นการจัดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
การท่องเที่ยวชุมชนนี้เกิดขึ้นมาจากเริ่มแรกก็จากของอาจารย์ก่อนครับพระครูบดีกาสักกลินหรืออาจารย์แม็ก แล้วก็ที่ให้ผมได้มา ทำกับแกแล้วผมก็ได้เป็นผู้จัดการการท่องเที่ยว ตามรอยหลวงปู่ทวดเป็นสถานที่แรกก็วัดต้นเลียบ แต่ก็ที่สองก็วัดดีหลวง ที่สามก็จะเป็นสำนักสงฆ์นาปลี วัดที่สี่ก็เป็นวัดพระโค สถานที่ห้าก็ทำเข้ากูห้าตะพังพลาครับผม ดังเดิมที่แรกกันตอนนี้ว่านักท่องเที่ยวจะรู้จักกันแต่ก่อนทำมาก นักท่องเที่ยวไม่มากแต่เลยแต่ปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มรู้จักมากทางการเดียวว่าสื่อสารทางข่าวสารทาง หนังสือพิมพ์มั่งแล้วก็ทางไลน์ทางเฟซมั่งครับ ผลประโยชน์ก็ได้สร้างรายได้แก่ชุมชน
ผลิตภัณฑ์ชุมชนของตำบลดีหลวง พืชเศรษฐกิจที่สำคัญและเพาะปลูกกันเป็นจำนวนมากในพื้นที่ ได้แก่ข้าว ต้นตาลโตนด มะพร้าว มะม่วง กล้วย โดยเฉพาะต้นตาลโตนด เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ มีน้ำตาลโตนด ลูกตาลสด น้ำตาลแว่น น้ำตาลผง น้ำส้มตาลโตนด เป็นสินค้าที่สร้างรายได้และมีการจำหน่ายตามสถานที่ท่องเที่ยว ด้านประมง ตำบลดีหลวงมีอาณาเขตติดกับทะเลอ่าวไทยทางด้านฝั่งทิศตะวันออก โดยทุกหมู่บ้านมีพื้นที่ติดทะเล ยกเว้นหมู่ที่ 3 เพียงหมู่บ้านเดียวไม่มีพื้นที่ติดทะเล จึงมีการทำประมงชายฝั่ง เรือที่ใช้ทำการประมงเป็นเรือขนาดเล็กถึงขนาดกลาง และมีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งอีกด้วย ตำบลดีหลวงมีกลุ่มอาชีพและวิสาหกิจชุมชนที่เข้มแข็งประกอบด้วย กลุ่มออมทรัพย์ทำขนมพื้นเมืองเจ้าหลวง กลุ่มอาชีพทำขนมพื้นบ้านพังไม้ไผ่ กลุ่มสตรีทำขนมพื้นบ้านบ้านเลียบ วิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านเลียบ วิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านชะแม กลุ่มกะละแมบ้านชะแม กลุ่มสตรีแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรบ้านเลียบ มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของขึ้นชื่อ นิยมซื้อหาไปเป็นของฝาก ได้แก่ขนมพอง ขนมงา ขนมลา ขนมดู กะละแม เป็นต้น
สวัสดีค่ะ ป้าเนนะคะ จากขนมพื้นบ้านต้องการพัฒนาต่อยอดให้ทันสมัยกลายเป็นขนมดูดีเพื่อวัยรุ่นก็ชอบขนมที่มีไส้นะคะ เพราะว่าวัยรุ่นก็ไม่ชอบขนมที่ขนมโบราณวัยรุ่นไม่ชอบเขาชอบขนมที่มีไส้เราต้องการพัฒนาและก็ต่อยอดให้ทันสมัยกับวัยรุ่นนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดรายได้ในคนในชุมชนนี้เกิดขึ้นนะคะ